สวัสดีจากเมืองอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้น้องซีนจะพาไป พิษณุโลกและก็อุตรดิตถ์นะครับ ชวนชมกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักเดี๋ยวเราจะไปไหน เราไปดูกันเลยครับ ใส่ผ้าพันหลังได้ หรือถ้าไม่ได้จะใส่
ไม่เป็นไรสามารถถ่าย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เหล็กน้ำพีนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือดาบเหล็กน้ำพีหรือว่ามีดเหล็กน้ำพีเป็นของดีประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าห้ามจับเพราะว่าอาจจะมีอาถรรพ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ที่เก็บสะสมพวกมีดเหล็กน้ำพีเราก็ไม่มีความรู้เรื่องเหล็กเท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้เป็นดาบเขาบอกว่าเป็นดาบที่ ใหญ่มากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าอย่าจับมันจะมีอาถรรพ์นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่อำเภอเมืองพิษณุโลกกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ถึงที่เมืองพิษณุโลกเรียบร้อยเราพักโรงแรมโยเดียอยู่นู่นนะครับ ตรงนู้นเลยนะครับ
นู่น
ตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย เราจะมาลอยกระทงกันนะครับ เราเอากระทงมาจากโรงแรมนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นตลาดถนนคนเดินงานนี้ลาบปากเราครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับทุกคน สองสาม
ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยลอยไปกับกระทงนี้นะคะ
นี่นะคะ กระทงนะครับ เดี๋ยวเราจะลอยกันตรงนี้นะคะ ทุกคน
แม่น้ำแควน้อยแควใหญ่
ลอยที่ตรงนั้นก็โรงแรมเรานะคะ
เป็นพิษณุโลก
ทุกคนรู้ไหมครับว่าตรงนี้คือเมืองสองแควเป็นเมืองที่แม่การะเกดนั่งเรือผ่านตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะบันไดที่เราขึ้นมาโอ้โห โคตรสูงนะครับคือแบบขั้นบันไดคือแบบขนาดนี้ครับทุกคน ขนาดนี้คือเราต้องก้าวก้าวก้าวอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตรงข้ามจากตรงนั้นมาก็โอ้โหแบบ ถ้าใครจิตอ่อนๆอะ ผมว่าอย่าหาทำเลยนะคะ มาก็มาเฉพาะช่วงนี้แหละอย่าลงลงมาทะเลถลายนะคะไม่อย่างนั้นเราจะตกน้ำตายได้นะครับวันนี้ป๊าป๊าก็ลอยกระทงของเราแล้วนะคะเป็นกระทงดอกบัวสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอยกระทงกันนะครับตกแต่งไฟสวยมากนะครับ เมืองพิษณุโลกนะครับอ่า กระทงดอกบัวของเรานะครับก็ได้ลอยไปกับสายน้ำเมืองพิษณุโลกเรียบร้อยแล้วนะคะบ๊ายบายกระทง มีน้ำไปเลย เดี๋ยวเราไปตรงนี้เลยนะครับ
ตอนขึ้นขึ้นบนนี้ได้
ถ้าขอโทษด้วยนะครับถ้าสมมุติตรงเนี้ยคนเยอะเราจะไม่ไปเราจะไปเที่ยวตลาดไดโนเสาร์กันนะครับ สรุปว่าคนเยอะนะครับเราก็เลยมากินสเต็กที่นี่เลยนะครับ อาหารสไตล์อิตาลีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราสั่งอะไรไว้นะครับ ผมได้แล้วนะครับทุกคน นี่สเต็ก นะครับสเต็กแกะ สเต็กแกะราคาก็โอ้เยอะอยู่นะ แต่ว่าฮารุฮารามากๆเลยนะก็จะมี แกะมีมันฝรั่งแล้วก็เหมือนมีเป็นสลัดนะครับแล้วก็มีเส้นหมี่ดำ นี่
ที่ดำ
สปาเกตตี้ดำเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับ
โอ้โหกดคอมเหมือนเดิม
ขออภัยคนที่ดูตอนดึกนะ นะคะ
มันเอาตรงมาตรงกลาง
โอเคครับ อย่างนี้นะทุกคนน่ากินไหม นี่
กินกินไม่ได้
สเต็กแกะนี่นะ
กินทีหลังได้อยู่แต่ว่า เผ็ดมาก
สวรรค์ก็ไม่ได้หรอก
อร่อย
อร่อยมากทุกคน รอก่อนแน่นอนนะ ให้ทุกคนสั่งสเต็กแกะ ไม่มีกลิ่นสาบเลยนะ มันฝรั่งนิดนึง อ๋อ
เดี๋ยวเขาเอาไปบายกินกันนะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกรอบนึงนะครับ ไฮ สวัสดีวันที่สองนะครับทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้ไปตลาดไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเที่ยว เราจะมากินอาหารเช้าที่โรงแรมกันนะครับ เราตักอาหารมาแล้วนะทุกคน สิ่งที่เราตักมานะก็จะมีนี่ มีไข่ดาว มีเบคอน มีแพนเค้ก มีไส้กรอก แล้วก็มีถั่วขาว แล้วก็ข้าวผัดกุ้ง นี่ เรามาเริ่มชิมกันเลย ใส่ซีอิ๊วนิดนึงที่ไข่ดาว
ระวังนั่นดิ ผมว่าไม่ตกเลย อืม
ใส่ไข่ดาว แล้วก็มากินกันนะทุกคน
อืมใส่น้อยมาก
ถั่วขาวนะครับทุกคน ธรรมดา อร่อยนะ เดี๋ยวเราไป เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ พอเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา ขี่จักรยานกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปวัดกันเพลินเลยนะครับทุกคน จักรยานเรามีสองคัน เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ของแม่ผมนะคะ อันนี้ของพ่อผมนะคะ กับ แล้วก็ผม แล้วก็รถจีนซ้อนท้ายตรงนี้นะคะ แบบทำไมถึงว่าเฮ้ยทำไมน้องจีไม่ขี่คนเดียวสิบขวบแล้วขี่ยังไม่เป็นหรือไงคือบอกว่าเป็นครับแต่ว่าคันมันใหญ่มากครับเนี่ยเขา เทียบกันนะครับใหญ่มากนะใหญ่กว่า ที่เราจะขี่ได้เราขี่ได้แต่เป็นแบบคันเล็กๆครับทุกคน งั้นเราขอซ้อนออกมาไปกันแล้วกันนะครับเราจะไปวัด
เพราะว่าคราวนี้มันเกาะไม่ค่อยดี
เราจะไปวัดนางพญา วัด
ต้องสี
ชินศรีแล้วก็วัดชินราชนะครับคนนี้กูรูพระนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ
ตูด
เรากำลังแว้นมอไซค์นะครับไม่ใช่แว้นมอไซค์จักรยานนะครับไปที่
เรากำลังแว้นถีบนะครับ
วัดนะคะทุกคน
ที่พักของเราก็จะใกล้วัดประมาณสองร้อยเมตร
อยู่ที่เมืองพิษณุโลกนะคะ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็ถึงแล้วตอนนี้คือแบบเสียวมากเลยทุกคนเนี่ย ทุกคน
เอาแล้วรถคันนี้ทำไมจอดรถรอป้าป้าเหรอ
คนนี้มีรถจอดรอเราด้วยนะคะ
เอาละครับ
นี่นะป๊าป๊าเป็นคนทำนะครับเราก็
เอาละครับ
ซ้อนหน้าแม่เราอยู่ข้างหลัง
เอาละครับ
เราเดี๋ยวเราจะ ไปเจอกันที่วัดนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน เราอาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดเพราะว่าตอนนี้มันแบบ เราอยู่บนจักรยานเนาะแล้วเราต้องถ่ายนะคะทุกคนมีรถก็ด้วยนะคะนี่นะ วัดก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ใช่อ่า
ตรงนี้
ผมปรับสองหมื่น
ถึงแล้วนะคะทุกคน ต้องมีจุด
ครับ
ลงทะเบียนนะคะ
นะติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะลูกนะ
ครับ
กี่โมงเนี่ยแปดสี่สิบ
เดี๋ยวเราไปเจอกันภายในวัดนะครับ สวย
ห้ามเหยียบธรณีประตูรู้ใช่ไหม
สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ในช่วงเวลานี้นะ
เจ้าที่สวยที่สุดในประเทศไทยในเวลานี้นะคะ
สวยมาสวยมาหกร้อยปีนะครับ
เป็นบุญตาที่มาเห็นมากๆเลยนะคะ นี่นะ รอบๆก็เป็น อย่างนี้นะคะ เขาให้นั่งถ่ายรูปเนาะ
ใช่เขาไม่ให้ยืน
นะ
เราก็เดินไปก่อนเรายังไม่ถ่าย
ก็มีเหรียญบูชาแบบนี้
ยังไม่ถ่าย
ก็มีพระอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ พระพุทธชินราช
เราเดินยังไม่ถ่ายเลยครับ
นะครับ เรากำลังไปพระชินสีนะคะ
แต่ทางนู้นฝั่งทางโค้งอีกทางหนึ่งนี่ใหญ่กว่านี้นะ
เมื่อกี้ชินราชตอนนี้ชินสีนะคะ แล้วทางผ่านก็จะมีแบบพระพุทธรูปเยอะๆแบบนี้นะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ ทางนู้นก็มีนะคะ แบบนี้นะ เป็นแบบนี้ ผมชอบองค์นี้นะคะ สาธุ เป็นสีเหลืองอารามเลยนะคะ นะ ตรงนี้ก็ ยาวเลยนะคะ ข้อห้ามอ่านกันด้วยนะครับทุกคน ห้าม ห่มผ้าพระพุทธรูปห้ามปิดทองพระห้ามส่งน้ำทางไปชินสีคือทางนี้นะคะ ตรงนู้นนะคะเป็นทางลัดเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่ทางอ้อมนะคือทางที่เห็นพระเยอะๆเดี๋ยวเราไปที่พระชินสีกันเลยนะครับ ถึงพระพุทธชินสีแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้ๆพระพุทธชินราชเลยนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีของ แบบเป็นเหมือนต้นไม้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีแบบเนี่ย ดอกไม้พวกนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ นี่ตู้พระไตรปิฎกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบพวกแก้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลือง เป็นเครื่องทองเหลือง ก็จะมีแบบอันนี้เป็นฉัตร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  เหมือนพุ่มฉัตรประมาณนี้นะคะใครรู้ก็เหมือนเดิมนะคะคอมเมนต์ นี่นะคะก็เป็นแบบประมาณนี้เลย องค์พระนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเซรามิกลายครามนะคะ นี่ก็เช่นกันนะคะ อันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นพวกการน้ำชาเนาะ ห้ามเข้านะคะแล้วก็เคารพกฎเขาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นแบบเหมือนต้นดอกไม้ครับแล้วก็มีหนังสือ อันนี้เป็นเหมือนแบบ อันเนี้ยกุนที เครื่องสังคโลก นะคะ แล้วก็แบบนี้ ห้ามจับนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะครับ พระชินสีสวยมากเลยนะครับสวยไม่แพ้พระพุทธชินราชเลยนะครับก็มีพระ ปิดทองด้วยนะครับ มีคำบูชาตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบบัลลังก์สมัยก่อนนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายกัน ดูกันว่าเป็นอะไร สร้อยสังวาลพระพุทธชินราช นำไปจัดบนอาคารใหม่อ๋อโอเค
เป๋าตังคนละครึ่งหรือว่าสแกนอะไร
สแกนทำบุญก็ได้นะครับทุกคน
อืมสแกนเป๋าตุงเป๋าตุงก็เป๋าตังเดียวนะ
ดู
กระเป๋าตุงก็คือว่าเราใช้จ่ายอ ไปเลยไม่ได้ออกให้คนละชื่อ
นี่นะคะ
อืม
ว่าเป็นแบบแบบนี้เลยสวยมากนะครับ
สมมุติว่าโกอยากลอง
เดี๋ <coughs> ยวเราไปกันอีกที่หนึ่งนะครับ เรากำลังจะไปไหนกันครับป๊าป๊า
เรากำลังจะดูทางขึ้นสู่พระธาตุนะครับ
เราจะดูพระธาตุกันนะคะ
นี่แหละพระธาตุนี่อยู่นี่
ทางขึ้นพระธาตุเลยนะคะ เป็นพระธาตุ
นี่
โอ้โห
เนาะ
แหละวัดพระธาตุ
นะคะ
โอ้โห
สวยมากเลยนะครับ ทุกคนแม่แม่เราพูดว่าโอ้โหเลยนะคะ
โหใช่ โอ้โห
นี่ครับถ้าไม่ได้มากับคุณพ่อคุณจะไม่เห็นนะครับนี่ครับ
โอ้โห
พระปรางองค์ใหญ่ครับ
เดี๋ยวเราจะ
คือบันไดแบบ
ชันเหรออือหือนี่อือ
ชัน
แบบนี้นะคะ
หือบันไดหรือว่าไง
บันไดชันน่ะ คนที่แก่ขึ้นไม่ได้แน่เลยอ่ะ
อืม
คิด
นี่นะ
แล้วลงมานี่คือแบบ
ว่าเขา
เราเอามืออยู่นอกระเบียงนะคะก็เห็น
คิด คิดว่าเขาจะให้ขึ้นเหรอครับ
เห็นได้แค่นี้นะ
ให้ขึ้นไหมเขาไม่ให้ขึ้นอยู่แล้วเหรอ
เขาล็อกนี่ไงครับ
ไม่ปกติถ้าคนพอเขาให้ขึ้นไหม
นี่
ไม่ให้ขึ้นหรอกครับ
ก็สูงมากเลยนะคะ
เหรอ
ใช่ไหมครับนี่ปางพระธาตุพิษณุโลกครับ
ยอดก็สวยมาก เดี๋ยวเรา ออกไปดูข้างนอกกันนะครับ เป็นพระธาตุพิษณุโลกเนาะ
เนี่ยถ้าเกิดเปิดประตูเปิดประตูตรงนี้ไป
สวยมากเหมือนพุทธคยาเลย อันนี้เป็นภาพเก่านะครับ ทุกคนขุดได้นะ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็มี องค์แบบ พระพระพุทธเจ้านะครับเยอะๆเลย แล้วก็จะมีเป็นตรงนี้เป็นวิหารปานี่วิหารอะไรคะ
ใช่วิหารระเบียงคด
วิหารระเบียงคดเราไปเรียงคะ
ป้าไม่รู้เหมือนกันนะใช่เปล่า อาจจะเป็นวิหารหลวงพ่อที่ที่เขาบอก
นี่นะคะ มีองค์ใหญ่นะคะ
ชื่อว่าพระพุทธปฏิมากรบูรณะเมื่อ
นะคะ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ก็ ห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะ
เมื่อบูรณะนะก่อนทำไม่ทำก่อนหน้านั้นอีกนะ
ใช่ องค์องค์พระพวกนี้อายุเป็นร้อยร้อยปีเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระสังฆจายกันต่อนะครับ
อันนี้ก็คือ พระพระสังฆจายนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
กูมีรูปพระพระพุทธชินราชชัดๆไหม ที่ไม่มีคนอ่ะ ได้ถ่ายไหม
เท้า
อ๋อหมายถึงในนี้เหรอ
อ่า
เท้าร้อนนิดนึงนะครับ
เมื่อเช้านี้ได้ถ่ายไหมส่งให้ต้น
นี่นะคะพระสังฆจายนี่
นี่ไง องค์พ่อน้องจีน
ครับ แม่ของน้องจินชอบ องค์พระสังฆจายนะคะเพราะว่าบอกว่าเป็นองค์ที่ประทานน้องจินออกมานะครับ
ประธานน้องจีนสาธุเปิ้ลดีๆลูก
นะครับเป็นแบบนี้นะครับ สาธุนะครับ อันนี้คือพระธาตุที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ พระธาตุคือตรงนี้เลยนะคะ ก็มีเจดีย์สีขาวนะคะ พระสังฆจาย แล้วก็มีเหมือนเป็นมณฑปตรงนี้นะคะ <laughs> พ่อแม่เราอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีแบบ เป็นพระนะคะ
เมื่อก่อนเขาไม่เข้าเรา เห็นไหมหลวงพ่อนิมิตวัดไหนเก่าๆคือว่าสร้างจากเนื้อทองสำริดใครมาดูก็ดำหมด แล้วบูรณะอะไรไปเนี่ยเขาเรียกพระองค์ดำหลวงพ่อดำ
พระองค์ดำหลวงพ่อดำ
ส่วนใหญ่จะเป็นหลวงพ่อดำหมด
หลวงพ่อดำนะครับสาธุครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพระพุทธเจ้าสมัย ทวารวดีนะคะ คือเป็นจีวรสมัยแบบทำจากผ้ากาสีนะคะซึ่งจะเห็นพระสรีระหมดเลยนะคะ เราจะไปวิหารพระศาสดาแต่ว่าเขาปิดนะครับเราก็เลยไหว้พระองค์ดำก่อนเนาะ
เหมือนกัน
พระศรีศาสดาปิดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ
แต่เป็นยุคเดียวกันนะ
แต่เป็นยุคเดียวกันกับ
สามท่านเลยสามองค์เลย
พวกพวกองค์นี้นะครับ เป็นแบบยุคเดียวกันกับชินสีชินราชใช่ไหมครับ พระศรีศาสดานะครับองค์ก็พอๆกันเลยนะครับ หลังจากที่เราไปวัด พระพุทธชินราชพระพุทธชินสีเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่วัดนางพญานะคะปั่นจักรยานมานิดเดียวอาจจะต้องย้อนเลนนิดนึงข้างในสวยมากเหมือนพุทธชินราชเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับทุกคน พระวัด นางพญานะคะ พูดเบาๆนิดนึงนะครับ เป็น คล้ายๆพระพุทธชินราชนะครับทุกคน เสาอะไรเหมือนกันเลยนะครับ
จริงอ่านประวัติเขาดู
ตอนนี้นะครับเราออกจากพิษณุโลกมานะครับก็นานพอสมควรนะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เย้
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์นะคะถ้าเราเดินบนนี่คลิปเราเป็นชั่วโมงแน่นะครับเรามายกตัวอย่างหนึ่งวัดนะคะ วัดช้างรอบนะคะปีที่แล้วเราไปวัดช้างล้อมสุโขทัยแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะเราถ่ายแต่ วัดตะพานหินนะคะ เราขอไม่ขึ้นไปก็แล้วกันนะ
ขึ้นเถอะ
ก็ โอ้ยเดี๋ยวแบบกลัวมันจะคว่ำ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 นะคะ
ขึ้นได้เหรอ
ได้
มีช้างล้อมรอบ
เดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวพ่อจะถ่ายคลิปให้นะครับ ปานาน ขึ้นไหม รอพ่อด้วยนะ
เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับเหมือนเขาพระวิหารมากๆเลยนะ สูงมากเลยนะคะทุกคนขึ้นมาถ้าใครเป็นเด็กควรให้ผู้ใหญ่ดูแลนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบปราสาทเลยนะคะนี่คือวัดช้างรอบก็จะมีช้างอยู่รอบๆนะคะแต่เป็นช้างปูนปั้นนะคะ นี่นะคะก็เป็นพื้นที่อย่างนี้เลยนะคะทุกคนห้ามปีนป่ายตรงนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามันคว่ำลงมาก็เสียหายได้อีกนะคะคือของโบราณเนาะอายุคาดว่า สี่ร้อยถึงหกร้อยปีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะของดีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเฉาก๊วยชักกังราวนะคะที่เคยเห็นแบบที่เขาเล่นทำมีมอะไรกันก็คนนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็ นี่นะซื้อเฉาก๊วยกันอยู่นะคะ
อ๋อนี่ขวดเลยครับ
นี่นะคะ
ค่ะ
เฉาก๊วยนะคะ
อ่ะอันนี้ไหมอันนี้แพ็คนึงไหม
นี่นะอันนี้ขายเฉาก๊วยเอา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 อันเนี้ยค่ะเอาแพ็คเล็ก
แพ็คเล็กเท่าไหร่
แพ็คเล็กสิ
เลขสี่สิบสามนะคะ
โอเคครับผม
นี่นะครับ
อ๋อแพ็คเลยเนาะ
เราซื้อน้ำเฉาก๊วยไปกินด้วยนะคะป้าป้าสั่งน้ำเฉาก๊วยเท่าไหร่คะ
ครับ
น้ำขวดละหกบาทค่ะ
หกบาทเหรอคะ
ค่ะ
อยากรู้คุณลุงคุณคุณลุงเสิร์ชอยู่ไหนคะ
ค่ะ
คุณลุงเสิร์ชเหรอคะ
คุณลุงเสริมค่ะ
คุณลุงเสิร์ชอยู่ไหนคะ
อ๋อ คุณลุงเสริมไปเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อบ้านผมอยู่เชียงใหม่ครับ
อ๋ออันนี้อันหนึ่งครับ
อ๋อ นี่อันนึงอันแรกยังหกสิบ
นี่อันนึง
ร้อยกับสามบาท
อันอันนั้นหกสิบนี่สี่สิบสามมีสามบาทไหมจ๊ะ
ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวเราไปกินในรถกันนะครับ
ก่อน
นี่นะครับ เฉาก๊วยของเรานะครับ เราก็ได้มาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามากินกันขวดละหกบาทนะคะ
ว่ามันจะอร่อยไหม
อร่อยมาก ถ้าใครแบบร้อนในกินเลยนะ อร่อยวันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะแบบเราขับรถมาแล้วก็เห็นนะคะขวดหกบาทเองนะคะ
หลังจากที่เราไปเดินมันร้อนๆแล้วก็
ซัดเลยนะคะ เดี๋ยวดูพ่อเราบ้าง พ่อผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ